วัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวจ้า น้ำซุปพอตุ๋นไปตั้งเมื่อคืนนี่เนาะค่ะเนาะ ลูกชิ้นเขาก็ใส่ไปแล้วค่ะบัดนี้เขาสิมาลวกเส้น ใส่เส้นเล็กนะจ้าสิกินเส้นเล็กท่านพี่น้องมักเส้นแบบเส้นหมี่เส้นหยังก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะเนาะ ลวกเลยจ้าสูตรง่ายๆเร่งด่วนค่ะ เลิกงานมาก็สิกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะพี่น้องผักล้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนอะค่ะ เนื้อตุ๋นลูกชิ้นเนื้อ เส้นเล็ก น้ำซุปก็ง่ายๆค่ะ มีผงก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ต้มลงไปกับเนื้อตุ๋นลงเลยค่ะ ง่ายๆ ผงก๋วยเตี๋ยวก็ขายสำเร็จนะจ๊ะพี่น้อง หรือว่าเราสิเฮ็ดน้ำซุปเองก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ผงก๋วยเตี๋ยวเหลือเราก็เลยใส่เป็นตุ๋นใส่เนื้อไปเลยเนาะค่ะเฮ็ดแบบฉบับเร่งด่วนค่ะ นี่ เส้นเหนียวนุ่ม พี่น้องบัดนี้ ใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยค่ะผักบุ้ง บ่ต้องลวกค่ะเดี๋ยวน้ำมันร้อนมันก็ยุบจ้าเวลาเราตักน้ำใส่ อืม เห็นไหมค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ หั่นเนื้อก่อนพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาถ้วยละห้าสิบบาทพอค่ะอยากกินบ่เบิด <laughs> ตุนไว้ เนื้อติดมันเนื้อเสือห้องไห้เนี่ยนะจ้ะ ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ ลูกชิ้นจักสี่ลูกพอค่ะ นี่ เรียบร้อย โรยผักชีลงไปนิดหน่อยค่ะ ชูรสสักหนึ่งช้อนชาจ้า กินก๋วยเตี๋ยวนี่อยากแซ่บก็ขึ้นอยู่กับปากเขาเด้อค่ะ รสชาติสิแซ่บก็ขึ้นอยู่กับเขาปรุงนี่แหละค่ะกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว เสียแซ่บก็ขึ้นอยู่กับคนปรุงนี่ค่ะล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องอีหลีกินก๋วยเตี๋ยวนี่ ใส่พริกลงไปค่ะอุ้ยหลายแท้ก็สิเผ็ด พริก กินก๋วยเตี๋ยวก็ขึ้นอยู่กับคนปรุงนะจ้าสิแซ่บบ่แซ่บ ถั่วจ้ะจักหน่อยจ้ะถั่วขั่ว น้ำตาลจ้า น้ำส้มจ้ะ หอมแต่บัดนี้พี่น้องเอ้ยน้ำปลา พอแล้วค่ะบัดนี้ไปซีมรสเบิ่งค่ะ คนบัดนี้พี่น้อง อืมแต่แซ่บบ่จ้ะ เส้นเล็กเนื้อตุ๋น พริกกับข้าวเตาอบจี้ไว้แล้วค่ะจะไปจิ้มกะปิ ชิมน้ำมันค่ะ อืมแซ่บเดี๋ยวพี่น้องไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปอกไข่ลงไปน้ำค่ะซวยใส่ไข่ลงไปน้ำหน่วยหนึ่งค่ะ ผักสูตรต้องสิมีสลัดนี่แหละค่ะกับผักบุ้ง ข้างเคียงเนาะค่ะ ผักข้างเคียง พริกขี้หางเม็ดค่ะกับกะปิ ถ้าอยากจิ้มนะจ๊ะ <coughs> โทษทีค่ะพี่น้อง อืม ก็เด็ดสุดหนังมีแห้งตรงอย่างเงี้ย อืม ผักบุ้ง อืมแมงวันกับเขามาเนาะ ไข่ต้ม <coughs> อยู่ต่างประเทศอยากกินอัน อาหารไทยเขาก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดไว้ อยากกินเมนูใดก็ได้ <coughs> มันเป็นอยู่บ้านเฮานี่แล่นไป ปากซอย ข้างทางก็บ่อึด แนวกิน เขาจะหลายก็บ่อื่นแนวกิน บ่ต้องมางมเฮ็ด ลางเทื่อมื้อใดคร้านเฮ็ดกับข้าว อยู่นี่อยากกินเมนูใดก็ต้องมางมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อยากกินอาหารไทย คันบ่เฮ็ดไว้จั่งซี้นี่ บ่มีเวลาหรอกค่ะ เลิกงานมาเมื่อยก็สิมางมเฮ็ดกับข้าวโอ๊ย อืม อันนี้เราตุนไว้แล้วเรามาอุ่นกินเลย ไง หม้อหนึ่งกินได้สามคาบพู้นจ้ะ หมู่บ้านน้องไผ่ เลิกเรียนมา สองถ้วย ข้าวเที่ยงข้าวแลง ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเบิดแล้วจั่งคิดค่อยคิดหาเมนูใหม่เนาะค่ะ คิดหาเมนูใหม่เฮ็ดกิน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ที่เข้ามารับชมวิดีโอ เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามให้นำเด้อค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อค่ะ ถ้าพี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดกด Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ก็ว่ากันไปค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ เขามาติดตามใหม่และเก่าเนาะค่ะเนาะเขามารับชมวิดีโอของเขา ขอบคุณหลายๆ เบิ่งเพื่อความสนุกสนานไปค่ะกินข้าวบ่แซ่บก็ เปิดเบิ่งกินข้าวเป็นหมู่กันเอาค่ะ อืมแซ่บพี่น้อง เฮ็ดพอดีค่ะส่ำเนี่ย เบิดพอดี เหลือลูกชิ้นสองหน่วย จังสิจัดการ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่ผักก็เหลืออยู่ค่ะน้องไผ่เหลืองเรียนมานะก็สิมาอุ่นกินเฮ็ดกินละค่ะ <coughs> ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามไม่ผู้ติดตามเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องที่เขามารับชมวิดีโอของเรา ขอบคุณหลายๆค่ะ เบิ่งเพื่อความสนุกบันเทิงกันไปค่ะกินข้าวบ่แซ่บก็เปิดเบิ่งกัน เอาผู้ใดก็ได้ <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ